ให้เล่าให้เล่าโปรเจกต์นี้ได้เลยค่ะ
เล่าเลยค่ะ
พี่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 หยวนก่อน
หกศูนย์เก้าค่ะ
เอาเลยค่ะ
พี่หยวนก่อนว่าทำไมวีถึง
พี่กอฟ
ค่ะก็สำหรับโปรเจกต์ หกศูนย์เก้า นี้นะคะ คือตัวก็เองเนี่ยอ่านนิยายนะคะ อ่านนิยายแล้วก็รู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ เพราะมันเป็นโลกคู่ขนานก็เลยไปเสนอทาง วี ที วี ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พอได้ยินพี่กอฟเล่าเรื่องนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับโลกคู่ขนานความแฟนตาซีอะค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับวายในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าในการเอ่อปลุกตลาดในปีนี้ค่ะ เราต้องการสิ่งที่ใหม่ๆให้กับแฟนๆ แล้วยิ่งได้ทางนักแสดงที่แบบมากฝีมือเนี่ยมา เราก็ค่อนข้างจะแบบเซอร์ไพรส์ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบทั้งทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงแบบไว้ใจให้กับ วี ที วี แล้วก็ยอมร่วมงานกับเรานะ
ตัวพี่ก๊อฟเองที่หยิบเรื่องนี้มาด้วยความชอบส่วนตัวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบส่วนตัวเลยค่ะ คืออ่านแล้วแบบว่าอ่านแล้วอินมากค่ะ รู้สึกว่ามันเป็น พื้น
ตัวเองเป็น
<laughs> รู้สึกมันเป็นพื้นที่ทางจินตนาการของเรา รู้สึกว่า เออ นอกจากมันมีความแฟนตาซี มีความลุ้นระทึก มีความรักโรแมนติกแล้ว สิ่งที่สำคัญรู้สึกว่ามันให้แง่คิดอะไรกับคนดูนะ มันสิ่งที่มันเห็นมัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมีทางเลือก การที่เราจะเลือกทางใดทางหนึ่ง มันมักจะมีผลกระทบทางใดทางหนึ่งกับอีกสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเสมอ เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยเป็นเป็นนิยายที่น่าสนใจ แล้วก็น่าทำเป็นซีรีส์ เพราะว่าถ้าทำเป็นภาพเนี่ย มันน่าจะได้ภาพที่ตื่นตาตื่นใจสวยงามด้วยค่ะ อืม
พี่ก๊อฟคะที่เลือกเป็นโอห์มฟลุ้คมาเปิดตัวทีหลังนี่คือยังไงคะเห็นแบบประกาศซีรีส์มาก่อนแต่เพิ่งมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่เป็นคู่โอห์มฟลุ้คค่ะ
ทำไมต้องประกาศที่หลังใช่ไหมคะ เราก็ต้องการให้ทุกคนแบบว่าสนใจเนาะ
แล้วได้ผลใช่ไหมได้ผล
มันก็ได้ผลนะ <laughs> ไม่คือเรารู้สึกว่าเอ่อซีรีส์วายปีนี้มันเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วในการที่เราจะทำซีรีส์วายเรื่องแรกเนี่ย แน่นอนความน่าสนใจของเรื่องแล้วเนี่ย ก็ต้องมีความน่าสนใจของนักแสดง และกิมมิคในการที่เราจะทำยังไงให้คนสนใจโปรเจกต์เรานะ ซึ่งแน่นอนกิมมิคหนึ่งตรงนี้เราติดต่อโอห์มฟลุ้คเรียบร้อย แต่เรารู้สึกว่าถ้าประกาศเลยเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ แล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจเก็บเอาไว้นะครับเป็นก๊อกก๊อก เพื่อจะได้มีลำดับในการโปรโมทให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
แล้วที่แบบว่าตัวเอ่อตัวแสดงเนี่ยค่ะ ต้องการแบบว่าคนที่แบบมีประสบการณ์มากอะไรเงี้ยทำไมถึงเลือกเป็นน้องฟลุ้คกับน้องโอมอะคะ
อืมอืมใช่ อืมเรื่องนี้คือคือเรื่องนี้นะครับ
พี่โอพี่โอครับ มาเลย
<laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของโลกคู่ขนานนักแสดงต้องเล่นสองโลก แล้วก็ทั้งสองโลกเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันดังนั้นนักแสดงที่ต้องเล่นนะครับต้องเป็นนักแสดงที่เก่งมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าในบรรดาคู่วายต่างๆนานาจริงๆเราสนใจร่วมงานหลายคู่ แต่ว่าคู่น้องโอมน้องฟลุ๊คเนี่ยเราแอบเราแอบจับตามองกับพี่ก๊อฟมานานแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเราอยากเห็นน้อง bright หรือว่าฉายแสงในฐานะของนักแสดงอีกอีกคู่หนึ่งของวงการนะครับซึ่งจริงน้องเขาก็มีบทบาทที่ท้าทายมากมากแล้ว แต่ว่าในบทนี้เรามั่นใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจให้กับทาง Audis Entertainment นะครับ ได้จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ฝีมือไม่ใช่แค่น้องโอมฟลุ้คแต่ทุกๆคนนะครับต้องเล่นเป็นสอง character สองโลกทั้งหมดเลยครับ
แล้วเคยร่วมงานกับฟลุกมาแล้วค่ะ เราก็มั่นใจค่ะ มั่นใจว่าน้องฟลุกยากยากแค่ไหนก็ทำได้นะ
ทำได้ <laughs> น้องโอมด้วยทุกคนด้วย
ใช่นะคะ เรารู้สึกว่า
มั่นใจสุดในฉากไหนครับ
อะไร
มั่นใจสุดในฉากไหนครับสำหรับคุณปุ๊ก
น้องฟลุกเหรอครับ ที่มั่นใจที่สุดในฉากนั้นมันไม่ฉาก มันทั้งเรื่องเพราะว่าน้องฟลุกต้องเล่นเป็น
สอง character
สองโลกสอง character อืม
จะมีทั้งเรื่องนี้ก็คือน้องๆต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งบทที่เป็นครบรสนะครับ ทั้งรสแบบโรแมนติกจิ้นแบบวายก็ยังมีอยู่แบบดราม่าเข้มข้นก็ยังมีอยู่แบบตลก comedy ก็ยังมีอยู่ครับในเรื่องนี้ครับ
สำหรับพี่ก๊อฟมองยังไงกับ love scene ของคู่นี้ครับเพราะว่าสำหรับพี่ก๊อฟเองก็ love scene ของเราก็หนักหน่วงอยู่
อะไรนะคะ
love scene ของเราหนักหน่วงอยู่
มองยังไงกับคู่นี้เพราะสำหรับการฝีมือเราก็หนักหน่วงอยู่
อ๋อแน่นอนนะคะว่าในทุกๆแพลตฟอร์มมันก็จะมีเรตติ้งของตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะทำงานกับแพลตฟอร์มไหน ตอนเราทำหนังทำซีรีส์ทำละครใช่ไหมคะ เราก็ต้องเคารพกติกาของแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วทาง วี ที วี ก็ให้เรตติ้งเรามานะก็บอกว่าต้องอยู่ใน rate เท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าความเหมาะสมของ rate ที่ทาง วี ที วี กำหนดสำหรับเรื่องนี้มาเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็ต้อง support ตามนั้นนะคะ
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็ love scene จะมีความเนื่องจากว่าความรักของทั้งคู่ครับมั่มดิวเป็นความรักที่สวยงามมากดังนั้นฉาก love scene ก็จะไม่ทำออกมาเป็นเชิงอนาจารแต่ว่าจะออกมาเป็นงาน art แล้วก็แสดงถึงความรักสวยๆ
สวยๆสวยๆรักๆค่ะ
แง้มได้ไหมว่าเป็น love scene ใน way ไหนคะ
<laughs>
อาจำยอด
ก็ชื่อเรื่อง Bedtime Story นะคะ ก็อยู่บนเตียงแน่ๆค่ะ
ก็คือไม่มีศูนย์นะใช่ไหมเหลือแต่หกกับเก้าหรอหรือว่าไง
เออ
อุ้ย
ตัดสูตรออกเลยเหรอคะ
แรงมาก ต้องจินตนาการเอาเองนะคะ
โอมฟุกลูกอ่ะ
มาอมกับฟุกมาหน้าเลยลูกมา
เชิญครับ
ยังไงคะโอมฟลุ้คคู่เรากดดันไหมคะ
ชงมาขนาดนี้แล้ว
มา
กดดันไหมคะกับเรื่องนี้
ครับ ก็คือกดดันในแง่ที่แบบอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับเหมือนที่พี่ๆทุกคนเขาเอ่อตั้งใจกันทำงาน
อืม
ครับ
ครับผม
ก็ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับ วี ที วี แล้วก็ Audit ด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างที่บอกว่าเป็นโลกคู่ขนานที่ที่แบบท้าทายบทของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแบบทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อยากน่าติดตามครับน่าติดตาม
บทของโอมเป็นยังไงบ้างคะ
บทของผมจะรับบทเป็นมั่มครับมั่มก็จะเป็นเรียกว่าไกล character หน่อยจะเป็นหนุ่มเพลย์บอยที่แบบว่ามีความ bad หน่อยมีความแบบว่าเอ้ยไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เอาไหน
อันนี้คือไม่ใช่ character เราเลยใช่ป่ะ
อ่าต้องต้องให้เป็นคนตอบแล้วแหละครับ ครับก็จะมีความแบบว่ามีความหนุ่ม bad boy หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ของน้องฟลุ้ค
ส่วนของฟลุ้คในเรื่องนี้ก็จะรับบท อันนี้ก็คือจะแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะว่าในเรื่องนี้จะเป็นแบบหนุ่มวัยทำงานแล้ว แล้วก็ของฟลุ้คเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบสองโลกดังนั้นเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ครับว่า character มันจะต้องมีแบบสองแบบคือโลกคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือการบ้านอย่างหนึ่งของฟลุ้คแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่ฟลุ้คคนเดียวคือทุกคนก็คือต้องเล่นเป็นสอง character เหมือนกันทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างของฟลุ้คอะค่ะที่พี่ก๊อฟบอกว่าแบบเออมั่นใจในตัวฟลุ้คมากเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาอันนี้คือรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณพี่ก๊อฟที่ไว้วางใจครับผมก็จะพยายามไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับ
พูดกับคนอื่น
ครับ
คนอื่น
พัตเตอร์
ครับผม
ครับ
พัตเตอร์ในในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
พอรับบทเป็นเป็นพี่วีครับ น่าจะแก่สุดในเรื่อง <laughs> ใช่แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านเหล้าครับ <laughs> ใช่ ซึ่งคนซึ่งดีเลย
แสดงว่าต้อง dark มากเลยใช่ไหมครับเตอร์
ก็เออเป็นตัวแทนของสมรสเท่าเทียมแล้วกันครับ เรื่องนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาจอยกับ วี ที วี แล้วก็กับคุโยแล้วก็พี่กอบด้วย ก็อยากจะเป็นตัวแทนสื่อสารในเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้ให้ได้เคลียร์มากขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัวแทน แอล จี บี ที ที่
ไม่มีในนวนิยาย
บทนี้ไม่มีในนวนิยายนะครับ ก็นวนิยายรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้ก็คือเขียนขึ้นใหม่ เป็นมุมมองของความรักในเพศที่สามด้วยครับ ยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยครับ
น้องๆครับ
ได้ครับ ก็เคนเรื่องนี้เป็นรับบทเป็นอั๋นครับ ก็จะเป็นคนแบบว่า bad bad หน่อยครับ ก็ค่อนข้างจะพลิกบทบาทจากที่เรื่องก่อนหน้าไปครับ ก็ อ่าเรียกได้ว่ารับบทเป็นลูกคนรวยแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ทำตัวแย่หน่อยก็แต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายจ๋าขนาดนั้นครับ มันก็จะมีเหตุผลที่เขาร้ายเหตุผลที่เขากระทำความแบบ action ต่างๆ ที่อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าลึกๆเขามี background ของเขาอะไรประมาณนั้นครับ
น้องต่อเลยครับเราเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับสำหรับเกณนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้นะครับโจอี้เป็นคนที่แบบว่า เป็นกาวใจของเพื่อน คือถ้ามีแฟนมีเพื่อนถ้าต้องเลือกก็อาจจะต้องเลือกเพื่อนก่อน คือเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆ อยากให้เพื่อนๆแบบดีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นถือว่าเป็น character ที่ตรงกับตัวเราอยู่ครับ
ต่อเลยครับของเราครับเป็นยังไงเลย
สวัสดีครับก็ผมอาตอมนะครับ ก็จะรับเป็นบทปิงนะครับ เป็น
แล้วก็มิมี่ค่ะรับบทเป็นนุกค่ะ
เป็นลูกน้องของพี่มัมแล้วก็เจ้าของร้าน นี่ครับ
ก็คือท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดก็มาผ่อนคลายที่พวกเราแล้วกันค่ะค่ะ
ครับ
หนึ่งสามค่ะ
เอมี่นะคะรับบทเป็นมิ้นท์ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่มั่มนะคะ แล้วก็เป็นแฟนของพี่ดิวด้วยค่ะ ก็จะมีความ ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ชายก็รักแต่ว่าแฟนก็รักเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรื่องนี้พี่ก๊อฟบอกว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมามีบทบาทในซีรีส์วายมากยิ่งขึ้น ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโปเต้นะครับก็รับบทเป็นเกมครับเป็นเพื่อนสนิทของมั่มครับผมก็ จบที่คณะเดียวกันแล้วก็สนิทกันมากๆไปไหนไปด้วยกันตลอดครับมีเรื่องก็มั่มจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยครับผมขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมทอมนะครับรับบทเป็นพี่ต้นนะครับเป็นหัวหน้าเชฟที่ผับของมั่มนะครับแล้วก็จะเป็นที่ปรึกษานะครับในหลาย ๆ เรื่องครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคำปรึกษาจากพี่ต้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะส่งผลยังไงกับเรื่องบ้างนะครับขอบคุณครับ
ฝากเลยนะครับ ผมตัวแทนฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ฝาก หกศูนย์เก้า Bedtime Story ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับจากนวนิยายจากแฟนๆนะครับผมก็
ครับก็ฝากด้วยครับเพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจการทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจ ทำการแสดงให้ ออกมาให้ดีที่สุดครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ หกสิบเก้า Bedtime Story ครับ
เจอกันครับ
ครับ